สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
Relax Together Channel.
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังนิยายเสียงเรื่อง เมื่อฉันกลายเป็นภรรยาของตัวร้าย อย่าลืมกด
Like,
กด
share,
กด
subscribe.
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะบทที่ 61 ภายใต้การนำของจิตใต้สำนึกตัวเอง ฮั่วอยู่ยกมือขึ้นจับหลังศีรษะของเซี่ยวาน แล้วดันเขามาใกล้ตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆวินาที ต่อมาเซี่ยวานเปิดริมฝีปากของเขาและขบกัดไปที่บาดแผลของฮั่วอยู่ เบาๆมันเบามากเหมือนลูกนกกำลังกินอาหารแต่ฮั่วอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะแข็งไปทั้งตัว จากนั้นทั้งหัวใจของเขาก็เต้นรัวและร้อนรุ่มฮั่วอยู่แต่แอมเบาๆอย่างประหม่า จากนั้นก็ค่อยๆโอบรอบเอวของเซี่ยวาน และดึงตัวของเขาเข้ามาอย่างง่ายดายฮั่วอยู่แทบไม่ต้องใช้ความพยายามสักนิดเซี่ยวานถูกแนบติดไปที่ราวบันไดดวงตาและริมฝีปากของเขาเปียกชื้นอยู่ฮั่วอยู่บีบคางของเขาให้เชิดหน้าขึ้น ทั้งสองมองหน้ากันเล็กน้อย ในขณะนี้ดวงตาของฮั่วอยู่ดูเหมือนจะลึกกว่าเมื่อก่อน แต่ไม่มีความหนาวเย็นเหมือนในอดีต พวกมันเป็นเหมือนกระแสน้ำวนที่อบอุ่นและหอมหวานที่สามารถดูดผู้คนเข้ามาได้ เซี่ยวาน กระพริบตา จากนั้นเปิดริมฝีปากของเขาเล็กน้อย ราวกับว่าต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก่อนที่เขาจะได้ส่งเสียงฮั่วอยู่ ก็ก้มหน้าลงและกัดไปที่ริมฝีปากของเซี่ยวาน เป็นการดูดาจูบที่แผ่วเบาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนมันทำให้เซี่ยวานลืมภาพในวิดีโอที่เพื่อนๆของเขาช่วยกันศึกษาไปหมดเขาทำได้เพียงตอบสนองตามสัญชาตญาณและตามการนำของฮั่วอยู่ไปเท่านั้น เซี่ยวานฮั่วอยู่เรียกชื่อเซี่ยวานเบาๆระหว่างปล่อยให้เซี่ยวานได้มีเวลาหายใจเซี่ยวานจ้องมองอย่างว่างเปล่าและทำได้เพียงเปล่งเสียงเบาๆ อืม ตามสัญชาตญาณตัวเองเท่านั้น แต่เซี่ยวานไม่รู้เลยว่าเสียงนั้นอืมสั้นๆนั้น แฝงไปด้วยความออดอ้อนโดยไม่รู้ตัวสิ่งนี้ทำให้มือที่โอบรอบเอวของเซี่ยวานรัดแน่นขึ้นราวกับต้องการจะหลอมเอวนั้นให้ติดกับมือแขนของเขา ก่อนหน้านี้พวกเขาเป็นเหมือนสัตว์ตัวเล็กๆสองตัวที่หลงเข้าไปป่า ตัวหนึ่งมีแต่ความเกลียดชังอยู่ในใจตลอดเวลาตั้งแต่เขาอายุ 15 ปีและอีกตัวอ่อนแอและไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขด้วยเหตุผลทางร่างกายของตัวเอง แต่ตอนนี้ เมื่อพวกเขาสองคนมาพบกันก็เหมือนจะค้นพบกับเส้นทางแห่งความสุขโดยไม่ได้ตั้งใจ ฮั่วอยู่เม้มริมฝีปากมองไปที่ริมฝีปากสีแดงเล็กน้อยของเซี่ยวานภายใต้แสงไฟจะกัดไปที่ริมฝีปากของเซี่ยวานพอประมาณ คุณเป็นหมาหรือไง เซี่ยวานอดไม่ได้ที่จะลอบเลียจุดที่ฮั่วอยู่กัดเขาและถามด้วยเสียงต่ำ คุณไม่ใช่คนที่เริ่มกัดก่อนเหรอ ฮั่วอยู่จ้องมองลิ้นเล็กๆที่กำลังเลียไปจุดที่เขากัดและถามด้วยเสียงต่ำ เสียงของเขาทุ้มอยู่แล้วแต่จงใจลดความเร็วลงในขณะนี้และมันก็เหมือนกับแปรงเล็กๆทำให้เซี่ยวานคันตั้งแต่หูจนถึงหัวใจเขาเม้มริมฝีปากโอบแขนรอบเอวของฮั่วอยู่และฝังใบหน้าไว้ที่คอของอีกฝ่ายฮั่วอยู่ เขาทำตามเสียงของฮั่วอยู่ในตอนที่เรียกชื่อของเขา ที่ข้างหูของเขาเสียงของฮั่วอยู่เบามาก นายน้อยเขาเรียกอีกครั้งฮั่วอยู่ดูเหมือนจะยิ้มเล็กน้อยและตอบอย่างใจดีจากนั้นยกมือขึ้นเพื่อลูบผมของเขาและจูบผมสีดำสนิทของเขาจะขึ้นข้างบนเหรอ เขาพูดใช่เซี่ยวานกอดฮั่วอยู่ไว้ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะค่อยๆปล่อยและคว้ามือของฮั่วอยู่พาขึ้นไปชั้นบนข้อมือของเซี่ยวานนั้นบางมากเย็นเล็กน้อยและมันก็นิ่งอย่างคาดไม่ถึงในฝ่ามือของเขา ฮั่วอยู่ไม่ปล่อยมือจนกระทั่งเขามาถึงประตูห้องนอนของ เซี่ยวานฮั่วอยู่มองลงไปที่เซี่ยวานและหลังจากนั้นไม่นานเซี่ยวานก็พูดว่าราตรีสวัสดิ์หลังจากปิดประตูเซี่ยวานยังคงพิงอยู่ที่ประตูและยกมือขึ้นสัมผัสริมฝีปากที่ยังชื้นอยู่โดยไม่รู้ตัว หัวใจที่เต้นแรงของเขารู้สึกหวาบวามในใจ มีความสุขมากหวานมากหัวใจของเซี่ยวานรู้สึกเหมือนกำลังจะระเบิด และเขากำลังจะจมน้ำเซี่ยวานเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก็หยิบโทรศัพท์ออกมา โทรศัพท์ที่อยู่ในมือของเขาถูกหมุนอยู่ 2-3 ครั้งก่อนที่จะโยนมันทิ้งไปอีกครั้งเซี่ยวานกลอกตาอย่างเลื่อนลอยจากนั้นเมื่อมองไปที่ภาพวาดของตัวเองที่ใกล้จะทำเสร็จแล้วไปครู่หนึ่งจากนั้นก็ เปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าชุดใหม่และนั่งตรงเฟรมวาดรูปภาพวาดนี้อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วมันถูกร่างขึ้นด้วยความตั้งใจ เป็นเวลากว่า1 สัปดาห์แล้วเซี่ยวานวางแผนที่จะนำมันไปที่มหาวิทยาลัยในวันพรุ่งนี้ และติดต่อชุยเซียวเหิงให้เธอนำกลับไปที่คัฟเวอร์บริดแกลเลอรี่สีบนผืนผ้าใบค่อยๆผสานเข้าด้วยกัน และในที่สุดก็กลายเป็นใบหน้าของฮั่วอยู่ซึ่งเย็นชาเล็กน้อยและเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยรอยยิ้มกึ่งหนึ่ง เซี่ยวานตกใจและเพิ่งรู้ว่าตัวเองใจลอยไปหาฮั่วอยู่แล้ว และนั่นทำให้เขาเผลอลงสีผิดเซี่ยวานวางจานสีลงจากนั้นนั่งที่โต๊ะตรงข้ามและเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อเริ่มถ่ายทอดสดเพราะเซี่ยวาน รู้สึกว่าถ้าเขาไม่ประกาศความสุขของตัวเองออกไปบ้างเขาคงจะเป็นบ้าได้ว้าวคืนนี้พี่ชายของฉันดูมีความสุขจังวันนี้เอาของลงด้วยไหมครับ ผมอยากได้พวกอุปกรณ์อาบน้ำดีๆว้าวดูท่าทางน้องชายของฉัน ฉันสามารถบอกได้เลยว่าเขากำลังตกหลุมรักแล้วแน่ๆเซี่ยวานอดไม่ได้ที่จะเขินอายและหัวเราะเมื่อเห็นตกหลุมรักจริงเหรอ จริงเหรอเป็นเรื่องจริงเหรอไม่นะผู้ชายคนไหนเขาโชคดีจัง รอยยิ้มของพี่ชายสวยเกินไปไหม ฉันตายแล้วเซี่ยวานยิ้มและหยิบถุงขนมออกมาจากลิ้นชักเห็นได้ว่าพี่ชายของฉันมีความสุขแม้กระทั่งกินถั่วพิสตาชิโอเป็นของว่างฮ่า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 เซี่ยวานมีความสุขจริงๆแม้แต่ตอนกินข้าว ดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและรูปแบบการถ่ายทอดสดก็แตกต่างจากเมื่อก่อนเขาเริ่มพูดมากขึ้นนิดๆหน่อยๆแต่การจะหัวเราะน้อยมากแต่ตอนนี้แม้ว่าจะไม่มีอะไรตลกบนข้อความต่างๆเลย เซี่ยวานก็ยังคงหัวเราะได้อย่างมีความสุข เมื่อมีคนถามว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เซี่ยวานที่เพิ่งพูดถึงเรื่องราวส่วนตัวของตัวเองเป็นครั้งแรก ก็พูดในขณะที่กินถั่วพิสตาชิโอไปด้วยว่า เขาคือคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกเลย โอ้ เกือบจะในทันทีบนหน้าจอก็ปรากฏดอกไม้ไฟระเบิด ในห้องถ่ายทอดสดบรรดาแฟนๆของเขาต่างพากัน ส่งดอกไม้นานาชนิดปกคลุมไปทั่วหน้าจออย่างหนาแน่น ราวกับว่าทั้งโลกกำลังเฉลิมฉลองให้กับพวกเขาทั้งคู่ และกำแพงอยู่ห่างออกไปเมื่อฮั่วอยู่ได้ยินคำพูดของเซี่ยวานว่า เขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกเลย ผ้าขนหนูที่เช็ดผมอยู่ก็ถูกกำแน่นโดยไม่รู้ตัว ดวงตาของเซี่ยวานสดใสมาก และรอยยิ้มของเขาก็ดูบริสุทธิ์ มันทำให้ฮั่วอยู่รู้สึกกระดากอายในทันที เพราะเซี่ยวานไม่เคยรู้ว่าเมื่อก่อน เขาเป็นคนที่เลวร้ายมืดมน และบ้าคลั่งเพียงใดและเขาไม่เคยรู้สึกเลยว่า บนโลกใบนี้มีสิ่งที่สวยงามเลยสักนิด ถ้าในวันนั้นเขาไม่ได้พบกับเซี่ยวาน บางทีชีวิตของเซี่ยวาน อาจไม่ได้เปลี่ยนอะไรเซี่ยวาน จะยังคงเป็นวานวานของทุกคนแบบนี้ แต่สำหรับเขาเขารู้ดีว่า การที่เขายังเป็นฮั่วอยู่แบบทุกวันนี้ เป็นเพราะการที่เขามีเซี่ยวานมาเคียงข้าง เมื่อมองไปที่เซี่ยวานที่ยิ้มแย้มบนหน้าจอมือถือฮั่วอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะมีเหงื่อเย็นบางๆออกมา ถ้าเขาไม่ได้พบกับเซี่ยวานวิถีชีวิตของเขาในวันนี้จะเป็นอย่างไร ฮั่วอยู่สามารถจินตนาการได้เลย และเขาเชื่อมั่นว่ามันคงไม่มีอะไร ที่จะสามารถเรียกว่า สมบูรณ์แบบ อย่างที่เซี่ยวานเอ่ยถึงเขาแบบนั้น แน่นอนช่วงนี้ฮั่วอยู่ยุ่งมาก เขามีนัดสัมภาษณ์แต่เช้า ดังนั้นเมื่อเซี่ยวานลงมาด้านล่าง เขาจะเห็นเพียงป้าฉินที่กำลังยุ่งยากอยู่ใน ป้าฉิน เซี่ยวานหาวออกมา นายน้อยไปแล้วเหรอ เขาเพิ่งไป ป้าฉินพูด และมองมาทางเซี่ยวาน เมื่อมองเห็นรอยคล้ำใต้ตาของเขา ก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ จริงๆแล้ว นายน้อยรอคุณอยู่ครู่ใหญ่เลย เซี่ยวานที่กำลังจะดื่มน้ำหยุดชะงักไปชั่วขณะและความรู้สึกเสียดายที่ไม่เจอฮั่วอยู่ในตอนเช้า ก็จางหายไปในทันที และเปลี่ยนมาเป็นหัวใจเต้นรัวแทน เซี่ยวานบังคับรอยยิ้มกว้างด้วยการดื่มน้ำแทน หลังอาหารเช้า เขาขึ้นไปชั้นบนเพื่อเก็บงานภาพวาดของเขาให้เสร็จสมบูรณ์ หลังจากการถ่ายทอดสดเมื่อคืนนี้ หลังจากอาบน้ำและเก็บของเขาก็ห่อภาพวาดของเขา และขึ้นแท็กซี่ไปที่มหาวิทยาลัยทันที ชุยเซียวเหิงรอเซี่ยวาน อยู่ก่อนแล้ว ในตอนที่เซี่ยวานถึงที่ประตูทางเข้ามหาวิทยาลัย คุณเซี่ย ชุยเซียวเหิงใส่เสื้อกันลมบางๆเธอผอมเพรียว และน่ารัก ทำไมวันนี้คุณถึงหอบเอาภาพมาจากข้างนอก ผมวาดภาพนี้ที่บ้าน เซี่ยวาน ยิ้มอธิบายภาพวาดสีน้ำมันส่วนใหญ่ของเขาที่เสร็จสมบูรณ์ ชุยเซียวเหิงเคยมารับหลายครั้งแล้ว แต่ส่วนใหญ่จะมารับที่หอพักและบ้านของเซี่ยเฉินจางเหตุผลหลักคือฮั่วอยู่เจ้าเล่ห์เกินไป และเขากลัวที่จะถูกโจมตี คุณเซี่ย ชุยเซียวเหิงรับภาพวาดไว้ในอ้อมแขนของเขา และพูดด้วยรอยยิ้มว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณต้องดูการถ่ายทอดสด ชุยเซียวเหิงปลื้มทันที แน่นอนจะดีกว่านี้ถ้า คุณเซี่ยสามารถทุ่มเทแรงกาย แรงใจให้กับการวาดภาพออกมาให้ได้มากขึ้น เซี่ยวานเพิ่งกลายเป็นดาวดวงใหม่ของหลางเฉียว และยังเป็นภาพวาดสีน้ำมันที่ล้ำสมัยของจีนอีกด้วย ตั้งแต่นิทรรศการศิลปะครั้งล่าสุด ภาพวาดของเซี่ยวานก็ขาดตลาด และราคาพุ่งสูงขึ้นนายหน้าที่เชี่ยวชาญด้านศิลปะบางราย เป็นผู้ซื้อภาพวาดของเซี่ยวานก่อน จากนั้นจึงขายต่อให้ราคาที่สูงกว่าเดียว นอกจากนี้ยังมีผู้ซื้อจำนวนมาก ที่ไม่สามารถซื้อภาพวาดในหลางเฉียวได้ โดยฝากข้อความหรือรายชื่อติดต่อส่วนตัว ไว้ใต้บัญชีวิดีโอของเขา โดยหวังว่าจะมีการแลกเปลี่ยนเป็นการส่วนตัว อย่างไรก็ตามเซี่ยวานปฏิเสธพวกเขาทีละคน และยังคงอัปโหลดผลงานและกระบวนการวาดภาพอื่นๆของเขาเป็นครั้งคราว และยังแลกเปลี่ยนประสบการณ์การวาดภาพกับคนอื่นๆ ดังนั้นความนิยมของเซี่ยวานจึงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ มันยังไม่มากพอเหรอครับ เซี่ยวาน รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เขารู้สึกว่าช่วงนี้เขาเนื้อหอมมากจริงๆ ชุยเซียวเหิงหัวเราะคิกคักและปล่อยเซี่ยวานไปในที่สุด เซี่ยวานกำลังเดินอยู่บนถนนโดยสะพายกระเป๋านักเรียนไว้บนหลัง เพิ่งจะเช้า แต่เขาก็เริ่มคิดถึงฮั่วอยู่แล้วตั้งแต่ที่พวกเขารู้สึกตกหลุมรักกัน พวกเขาก็อยู่ด้วยกันเพียงไม่กี่นาทีต่อวันเท่านั้น นั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยเซี่ยวานมองไปที่จอดรถ และเริ่มพิจารณาว่าจะเช่าพื้นที่จอดรถในลานจอดรถใกล้ๆดีไหม ถ้าเขาขับรถไปกลับจากมหาวิทยาลัย เขาจะกลับบ้านได้ทุกวัน ในขณะที่คิดอย่างบ้าคลั่ง เซี่ยวานก็เดินมาถึงหอพักแล้ว และทันทีที่ประตูเปิดออกซูถัง และฝูหลิงก็เข้ามาล้อมเขาทันที สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ทั้งสองถามขึ้นมาพร้อมกัน เซี่ยวานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แม้ว่าฉันจะเป็นคนใจกว้าง แต่การพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองกับฮั่วอยู่อย่างเจาะลึกเป็นครั้งแรก เขาก็รู้สึกเขินอายไปบ้างเล็กน้อย เป็นไงบ้าง ซูถังถามห้วนห้วน เมื่อคืนเธอร้อนแรงหรือเปล่า ฉันไม่ใช่นางจิ้งจอกนะ เซี่ยวานโมโห วานวาน ฟูหลิงอดไม่ได้ที่จะสงสัย เธอเปลี่ยนสไตล์เหรอ เซี่ยวาน อดทนและพยายามต่อต้านความต้องการที่จะบอกเล่าเรื่องราวของตัวเอง และฮั่วอยู่ให้กับเพื่อนของตัวเองอย่างสิ้นหวังในที่สุด หลังจากหลอกทั้งสองคนได้แล้ว เซี่ยวานก็รีบปีนขึ้นไปบนเตียง และแอบดูการสัมภาษณ์ของฮั่วอยู่ เนื่องจากโครงการพลังงานใหม่ฮั่วอยู่ ได้จัดให้มีการสัมภาษณ์จำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้ในการสัมภาษณ์ครั้งก่อน ทุกครั้งที่นักข่าวพยายามเปลี่ยนหัวข้อเป็นเรื่องส่วนตัว หลังจากตอบคำถามทางการเสร็จผู้ช่วยจะหยุดทันเวลามันเหมือนกันในวันนี้ เมื่อผู้ช่วยยกมือขึ้นในจุดบอดของกล้อง เพื่อส่งสัญญาณหมดเวลาตามปกติ แต่วันนี้ฮั่วอยู่มองไปด้านข้าง และบอกผู้ช่วยของเขาว่าไม่เป็นไร เมื่อผู้ช่วยวางมือลงอย่างลังเล นักข่าวจึงรีบฉวยโอกาสถามคำถามส่วนตัวข้อแรก ขอโทษนะครับ คุณฮั่วเมื่อเร็วๆนี้มีข่าวลือในสื่อหลักว่า คุณแต่งงานแล้วผมขอถาม แทนกลุ่มคนหนุ่มสาวที่กำลังให้ความสนใจกับเรื่องนี้ เป็นพิเศษหน่อยนะครับ ว่าข่าวลือนี้เป็นความจริงไหมครับฮั่วอยู่หยิบแหวนที่มือซ้ายของเขา ครับ เมื่อเทียบกับการสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการก่อนหน้านี้ การสัมภาษณ์ในตอนนี้ฮั่วอยู่ดูผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัด เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีเทาอ่อน และดูเย็นชาแต่เมื่อเขายิ้มเล็กน้อยในดวงตาของเขา มันก็ชดเชยความเฉยเมยของเขาให้น่าเข้าหาอย่างไม่รู้ตัว ผมแต่งงานเมื่อต้นปี เขากล่าวเมื่อได้ยินเช่นนี้ นักข่าวก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นเล็กน้อย ก่อนหน้านี้ฮั่วอยู่เคยถูกสัมภาษณ์โดยสื่อชั้นนำในประเทศหลายสื่อ และสื่อทั้งหมดล้มเหลวในการรายงานเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว แต่ณวันนี้นับว่าเป็นโชคดีของเขาแล้ว ที่ได้ข่าวนี้ก่อน คนคนนั้นคือคนที่อยู่ในรูปใช่ไหมครับ นักข่าวรีบขยี้ต่อ ทีมงานที่ติดตามนักข่าวติดตามคำถามนี้ และหยิบภาพถ่ายของฮั่วอยู่ที่อุ้มเซี่ยวานไว้ในอ้อมแขนออดมาอย่างรวดเร็ว และยื่นให้ฮั่วอยู่ดู ใช่ครับ ฮั่วอยู่มองดู และใช้ปลายนิ้วถูแหวนที่นิ้วนางของมือซ้าย โดยไม่รู้ตัว มุมปากโค้งขึ้นเล็กน้อย เขาคือคนรักของผม นักข่าวหัวเราะในขณะที่ถามและอดไม่ได้ที่จะมองแหวนที่มือซ้ายของฮั่วอยู่ ขอโทษนะครับ เขาคือผานซิงเหวิน หรือเปล่าครับ ในที่สุดนักข่าวก็ได้ถามคำถามที่ต้องการมากที่สุดออกมาฮั่วอยู่เงยหน้าขึ้นมองนักข่าวคนนั้น แม้ว่าภายนอกเขายังคงดูสบายๆ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างนักข่าวรู้สึกว่าความกดดันในห้องสัมภาษณ์ จู่ๆก็เหมือนจะเพิ่มมากขึ้น ผานซิงเหวินได้รับการจัดอันดับให้เป็นชายหนุ่มที่หล่อที่สุดในวงการบันเทิง ภายใต้แรงกดดันที่อธิบายไม่ได้นักข่าวกล่าวเพิ่มเติมโดยไม่รู้ตัวว่า โลกภายนอกอาจใช้มาตรฐานนี้ในการตัดสินว่าพวกคุณสองคนดูเหมาะสมกัน อย่างนั้นเหรอ เมื่อได้ยินเช่นนี้ฮั่วอยู่ก็ยิ้ม และเอนหลังเล็กน้อยด้วยการเคลื่อนไหวของเขาความกดดันที่มองไม่เห็นก็ค่อยๆหายไป ผมคิดว่าชาวเน็ตเข้าใจผิด เขาเหลือบมองภาพอีกครั้ง และพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่า จากประสบการณ์ในการวาดภาพร่างกายมนุษย์มาหลายปี ผมมั่นใจได้ว่ารูปร่างของภรรยา ผมดูดีกว่านี้มาก จู่ๆห้องก็เงียบลง ฮั่วอยู่เสริมอีกว่า เหตุผลที่ผมอนุญาตให้ถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว ในวันนี้ก็เพื่อใช้โอกาสนี้ในการชี้แจงว่า ภรรยาของผมดีมาก และเขาไม่ได้มาจากวงการบันเทิง และแน่นอนว่าไม่ใช่ผานซิงเหวินครับ นักข่าวต้องการจะถามคำถามอีกครั้ง แต่ผู้ช่วยได้ยกมือส่งสัญญาณว่า การสัมภาษณ์ได้จบลงแล้ว เซี่ยวานนอนอยู่บนเตียง และสวมหูฟังดูการสัมภาษณ์เมื่อได้ยินสิ่งฮั่วอยู่พูด เขาก็ระงับรอยยิ้มกว้างของตัวเองไม่ได้ หลังจากครุ่นคิดอยู่ ครู่หนึ่งเขาก็หยิบมือถือ และกดส่งข้อความไปหาฮั่วอยู่ ชาหวานชามใหญ่ ฉันคิดถึงคุณฮั่วอยู่ยังคงอยู่ในห้องทำงานของฉงเมิ่ง เมื่อเขาได้รับข้อความนี้ เขามองลงมาและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข ฉงเมิ่งที่กำลังจิบกาแฟชะงักไปชั่วขณะ คุณฮั่ว หือ ฮั่วอยู่เงยหน้าขึ้นด้วยรอยยิ้มแล้ว ขอโทษ ขอโทษที ไม่เป็นไร ฉงเมิ่งยิ้ม ฉันแค่อยากจะบอกว่าภรรยาของคุณเรียนจบเมื่อไหร่คุณสามารถให้เขาเข้ามาบริษัทของเราก่อนได้ไหม คงไม่ฮั่วอยู่พูดด้วยรอยยิ้ม ผมแค่หวังว่าเขาจะสามารถเลือกสิ่งที่เขาชอบจริงๆ เห็นได้ชัดว่าฉงเมิ่งผิดหวังเล็กน้อย แต่สุดท้ายเธอก็ยอมรับด้วยรอยยิ้ม และพยักหน้าหลังจากนั้นไม่นานเซี่ยวานรอเป็นเวลานานก่อนที่จะได้รับคำตอบจากฮั่วอยู่ ฮั่วอยู่ใช่มันผ่านมา3 ปีแล้ว และฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกัน เซี่ยวานอดไม่ได้ที่จะกัดริมฝีปากและหัวเราะเขารู้สึกได้ว่าฮั่วอยู่กำลังจะคลั่งตาย ดังนั้นเซี่ยวานจึงตอบกลับว่า ชาหวานชามใหญ่เพิ่งผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ทำไมคุณถึงนับ3 ปีเลยล่ะ อีโมจิแมวเจ้าเล่ห์ทันทีหลังจากนั้นข้อความใหม่ก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ คราวนี้ฮั่วอยู่ตอบกลับเร็วมาก สำหรับฉันการไม่ได้เจอคุณแค่ไม่กี่นาที ก็เหมือนผ่านมาเป็นเดือน
红妆妩媚斗心间，浮影窈窕压栏杆。剪影如花梦初醒，红妆素颜重相见。红妆声声，红妆妆，一笑倾城，艳无双。霓裳羽衣武林时，红颜红妆似昙花。
红颜情丝柔无限，盈盈欲把风海飞。浪静弦音随花落，红袖弯月入梦里。红袖声声，红妆妆，一笑倾城，艳无双。你笑语一舞凌尘，红颜红妆似昙花。红颜倾国倾人心，一抹妆容映倾城。流年倾吐风情月夜，盈盈笑语红妆衫。红妆声声，红妆妆，一笑倾城，艳无双。你笑语一舞凌尘，红颜红妆似昙花。红颜。红颜倾国倾人心，一抹妆容映倾城。流年倾吐风情月夜，盈盈笑语红妆衫。红妆声声。